โรสวาไรตี้ ขยี้ข่าว ดราม่าทุกเรื่องราว ที่นี่ทุกวัน
ต้องไปเค้นถามคนที่บอกว่าไม่เอา ไม่พูด คือมันอะไรมันความเอ๊ะนะมันไม่ได้อยู่ที่พ่อพระเอกนะแต่ความเอ๊ะมันอยู่ที่อีกฝ่ายหนึ่งสำหรับหนูนะสำหรับตัวแอดเองอะความเอ๊ะนะเราไม่ได้เอ๊ะทางฝั่งนี้เพราะว่าพฤติกรรมค่ะเพราะว่าเราเป็นคนในพื้นที่แล้วเรารู้จักพฤติกรรมเขาเรารู้ว่าเขาเป็นคนบุคลิกแบบไหนเนาะเราก็เลยไม่เอ๊ะนะคะแต่สำหรับคนที่ไม่รู้จักไม่เคยมาสนิทสนมหรือไม่เคยมาคุกคีอะไรกับเขาอ่ะอาจจะมองว่าเขาดูแปลกเขาเป็นคนแปลกเขาเป็นคนแบบว่าพิรุธเยอะอะไรอย่างเงี้ยแต่สำหรับเราที่เคยรู้จักเคยรู้จักเคยพูดคุยเราจะรู้นิสัยว่าหนึ่งนะเขาเป็นคนผงผางเป็นคนพูดจาเสียงดังเป็นคนเขาเรียกอะไรนะคืออย่างที่เห็นน่ะมันเป็นความเคยชินของเราแล้วมันเป็นบุคลิกของเขาและเราก็ไม่คิดว่ามันเป็นอะไรที่พิรุธนะเพราะว่าเรารู้จักตัวตนของเขาซึ่งเรื่องนี้นะคะครอบครัวรู้ดีว่าเขาเป็นคนแบบนี้พี่ซิซี่สวัสดีค่ะครอบครัวรู้ดีว่าเขาเป็นคนแบบนี้หมายถึงญาติพี่น้องเนี่ยเขารู้ดีว่าเขาเป็นคนแบบนี้แต่ก็ยังที่จะสงสัยนี่แหละคือความหมายว่าเขาในเรื่องของจิตอาสาชอบไปชอบทำตัวเป็นจิตอาสานี่ก็เป็นเรื่องปกติของเขาเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นบุคลิกของเขาเป็นความเขาเรียกว่าเป็นนิสัยของเขาอยู่แล้วไม่แปลกที่เวลามีเรื่องอะไรแล้วเขาจะเป็นคนอาสาที่จะไปทำไปช่วยไปนู่นไปนี่เพราะเขาเป็นคนมีจิตอาสามาตั้งแต่ไหนแต่ไรซึ่งครอบครัวก็รู้ดีเนาะใช่เป็นคนผงผางเป็นผงผางแต่เป็นคนดีก็ไม่ได้เป็น <coughs> เขาเรียกว่าเขาเป็นคนช่วยเหลือสังคมมาแต่ไหนแต่ไรแล้วเป็นคนเขาเรียกว่าเป็นจิตอาสานั่นแหละอาสาเฮ็ดอาสาซอยคนจังซั่นจังซี่น่ะเขาเป็นจังซั่นอยู่แล้วแต่ทีเนี้ยทางเป็นคนมีน้ำใจแต่ด้วยเรื่องของความมีจิตอาสานี่มันเป็นต้นเหตุแห่งความสงสัยสงสัยจากไหนสงสัยจากตัวตุนสงสัยว่าเอ้าคนคนนี้อ่ะทำไมขึ้นเขาบ่อยจังใครมาใครมาก็ขึ้นพาขึ้นตลอดใครมาใครมาก็พาขึ้นตลอดแบบนี้นะเลยเป็นต้นเหตุเลยเป็นสาเหตุเลยค่ะเขาชอบทำจิตอาสาเพราะเขาเป็นคนมีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ช่วยเหลือ คนอื่น การชอบช่วยเหลือคนอื่น โดยไม่คิดอะไรตอบแทนเขามีความสุข นั่นคือจิตอาสาด้วยใจแม่นค่ะ นั่นแหละ คนจริงใจฝนตกอีกแล้ว จริงใจและคนตรงมักจะเป็นแบบลุงนี่แหละ นี่แหละก็เขาเป็นคนนิสัยแบบนี้อ่ะถ้าคนรู้จักอ่ะ ถ้าคน อย่างเราอ่ะเรายอมรับว่าเรารู้จักเพราะว่าเขามาอยู่ในที่ของเรา แล้วก็ เคยทำงานกับเราแล้วเราก็รู้นิสัยใจคอเขาเนาะแต่ถ้าเป็น FC อย่างเงี้ย บางคนไม่รู้จัก เพิ่งจะมารู้จัก ไม่รู้จักตัวตนเขาเพิ่งจะมารู้จัก ก็จะมองว่า ไอ้นิสัยไม่ดี เป็นคนโผงผางเป็นคนเขาเรียกอะไรนะ คนแปลกคนนั่นคนนี่อยู่ดีๆอยากร้องเพลงก็ร้องอยาก ทำอะไรก็ทำแบบอะไรอย่างเงี้ยเขานิสัยเขาแบบนี้จริงๆคนเปิดเผยคนไม่ได้ปิดบังอะไร เออนะคะ ค่ะ เขาป่าชาวบ้านด้วยค่ะ ก็ด้วยความเป็นจิตอาสานี่แหละเขามีโครงการอะไรมาเขาก็จะไปอบรมไปนู่นไปนี่ไปนั่นน่ะ เนาะ ค่ะ <coughs> เรื่อง คือคำว่าจิตอาสา สละเวลา สละ งานสละอะไรตัวเองเพื่อที่จะไปแทนคนในหมู่บ้านใช่ไหมเออ แต่ละเรื่องแต่ละอะไรสมมุติมีโครงการไหนมาโครงการไหนมาอย่างเงี้ย ก็จะสละเวลาจะสละ ความเป็นส่วนตัวของตัวเองนะไปช่วย ค่ะ เออเขาชอบร้องเพลง ใช่เขาเคยเป็นนักร้องในวงอะไรสักอย่างนะ เอออีกอย่างที่เสียงดังหูดับ เขาเป็นคนพูดจาเสียงดังอยู่แล้ว แต่ไม่ได้มีเป็นแบบว่าไม่ได้มีอะไร เสียงดังแต่ว่าไม่มีอะไร ค่ะ ทีนี้ก็เป็นต้นเหตุเป็นเขาเรียกว่าเป็นสาเหตุทำไมพอลลี่ถึงรู้ว่าทำเป็นสาเหตุในการที่ โคนะ อ๋อขอบคุณค่ะพี่เอ็นขอบคุณที่ชมโฆษณาให้นะคะ ทำไมถึงรู้ว่าเป็นสาเหตุในการ ตกเป็นผู้ต้องสงสัย เพราะว่ามันมีตัวตุ่น มาเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรวะ มาสอบเพราะเขาจะสอบทุกคนในหมู่บ้าน แล้วก็บ้านข้างเคียงด้วย สอบหาพยานหลักฐานหาคนร้ายน่ะไหมจะสอบแทบเคาะสอบทุกคนสอบทุกหลังคาเรือน ครั้งแรกที่ตัวตุ่นมา ฝนตกค่ะพี่เอ็น ครั้งแรกที่ตัวตุ่นมา ตัวตุ่นตั้งธงมาเลยว่า เจ้าสงสัยพอพระเอกบอ นะ พวกเราก็ได้แต่ว่า เอ้าบ่รู้แล้วจักแล้ว เป็นหยังคือว่าอันเฮาจะต้องสงสัยเขา เขาก็เลยพูดมา ตัวตุ่นน่ะก็พูดมา เขาจะได้รับตัวตุ่นก็พูดมาว่าแค่พอสงสัยบอกคนนี้ยังบ่จักเมื่อยบ่จักเหน็ดบ่จักเหนื่อย เที่ยวขึ้นเขามื้อละสองรอบสามรอบ แค่นี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสงสัยแล้ว เออ เขาว่ามาเนี่ย ตอนที่มาสอบเรานะ เขาถามเราก่อนว่าเราสงสัยใคร เราก็บอกบ่จัก เพราะว่าเราบ่ได้อยู่ในเหตุการณ์ตอนช่วงอันตุ๊กตาเหี่ยนั่น ตอนตุ๊กตาหาย เราไม่ได้อยู่ใน มันไม่ได้อยู่เหตุการณ์ แต่ว่าช่วงที่เขาตามหา เราก็อยู่ในหมู่บ้าน แล้วก็มีการขี่รถผ่านอยู่ ช่วงนั้น เพราะว่าทางตัวตุ่นเขาจะไม่เชื่อว่าจะ ก็คือมันก็มีพี่เพียงฟ้า ตัวตุ่นเขาเชื่อ เขาเชื่อผู้เสียเส้น ผู้เสียเส้นพูดอะไรเขาก็เชื่อหมด เข้าใจปะ ผู้เสียเส้นสงสัยไผ เขาก็ไปตามหมด ค่ะ และบังเอิญมามีการสนับสนุนคำพูดของผู้เสียเส้นจากบรรดาญาติๆ นะ อันนี้นั่น เฮาก็บ่รู้ดอกว่า เขาไปเว้าใส่ เว้าจังใดให้เอนเอียงไปด้วยกันหมดน่ะ เพราะช่วงนั้นมันก็จะมีเหตุการณ์ในช่วงที่ว่า ทาง <coughs> ครอบครัวก็คืออยู่ฝั่งนู้นหมดเลยเนาะ ใช่ไหม ค่ะ สองคนในบ้านหมด ไม่มีผลที่จะทำอะไร ทีนี้สอบคนในครอบครัวประชุมลับกับนี่แหละ มันน่าสงสัย นะ คือมาคือตั้งธงมาเลยว่าสงสัยคนนี้ไหม มาถามเขาเลยนะแม่ เออ ว่าสงสัยคนนี้บ่ อ้าว เขาก็ว่า เขาก็บ่จักแล้วเนาะ มาสามเทื่อสี่เทื่อพุ้นเด้ ตัวตุนมาหานั่น เพราะอะไร หนึ่งก็คือเราอะเป็นเจ้าของที่ที่พ่อพระเอกอยู่เนาะ สองก็คือเราเป็นอู่ซ่อมรถ และข้อมูลข่าวสารในหมู่บ้านส่วนมากก็มันก็จะมา เขาสิมา มันเป็นสภานะแม่ สภากาแฟ สภาเหล้าขาว <laughs> อย่างจังซี่นะแม่ อยู่ในหั้น อันข่าวในหมู่บ้านในอะไร เขาก็จะมาโสเหล่กันอยู่ในอู่ซ่อมรถของเรานั่นแหละ ที่อยู่กกบานน่ะนะ และเขาก็มาถามสามเทื่อ สามหรือสี่เทื่อ จำบ่ได้ นะ แต่ว่าเขาตั้งเป้ามาเลย เขาตั้งเป้ามาเลยนะ ข้อยก็ยังงงว่า เอ้า คือสิเป็นผู้นี้ เขาก็เป็นญาติกันเนาะ แล้วก็บ่ได้ผิดบ่ได้หมางกัน เออ นะ จนเอาไปเอามาก็ตกเป็นผู้ต้องหานั่นแหละ นะ แต่เราก็ยังไม่เชื่ออยู่ พอไม่เชื่อ ตอนแรกยังไม่ได้มีในเรื่องของไทม์ไลน์ในเรื่องของอะไรนะ แต่ว่าด้วยความรู้สึกของเราว่าไม่น่าทำหรอก ไม่น่า ไม่ทำ ไม่ทำ ไม่มีเหตุผลอะไรที่ต้องทำแบบนั้นนะ เออ เพราะพ่อของมอลลี่อะยังการันตีเลยนะ มันบ่เฮ็ดดอก มันสิเฮ็ดไปเฮ็ดหยังว่าซั่นดิ เออ ตอนที่เราคุยกันช่วงแรกๆ ที่ยังหา